สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าแล้วก็ จะว่าเช้าก็สายแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็จะประมาณสัก ตอนนี้กี่โมงนะลูก 10 โมงเหรอ มานี่แล้วมานี่แล้ว แม่เอาขนมที่วัดมาฝาก เอาขนมที่วัดมาฝากเด็กๆนะคะ นี่ เป็นอันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะทุกคน ก็มีอันนี้ อันนี้คืออะไรคะลูก อันนี้คืออะไรนะ ทาโกยากิ ใช่ อันนี้คือทาโกยากิค่ะทุกคน นี่คือทาโกยากิมาฝากเด็กๆ ส่วนนี้เป็นข้าวยาคู แม่ว่าจะเอาให้ อันนี้ข้าวจี่ อันนี้คนละกล่องกับน้องคนละกล่องนี่ มีข้าวจี่ด้วยค่ะทุกคน ข้าวยาคูค่ะทุกคน ข้าวยาคู ไม่เคยกินนะ หอม หอม นี่ทุกคน ข้าวยาคู เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ เพิ่งเคยกินเด้อ เดี๋ยวชิมก่อน ข้าวยาคู มัน หอม หอมงา เป็นธัญพืชต่างๆค่ะทุกคน คุณค่าทางอาหารเยอะมาก เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ น่ากินไหมอ่ะ หอม หอมมะม่วงมาก อากาศเหมือนฝนจะตก หนาวอีกแล้ววันนี้หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ราดน้ำกะทิลงไป ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห นี่ค่ะทุกคน มาค่ะ มะม่วงหวานพอดี เข้ากันดีแท้พี่น้องเอ้ย เข้ากันมากๆ เลย อร่อยมาก มาค่ะ มะม่วงก็อร่อยมาก ได้กินของอร่อย แบ่งไว้ให้พ่อใหญ่ด้วยค่ะทุกคน เหลือกล่องเดียว ให้เด็กๆ ไปกินแล้ว